ฉันจากเอเชียอัปเดตนะคะดิฉัน
แก้ไขการบริการของส่วนราชการต่างๆนะครับ
มาเกาะติดสถานการณ์เวทีพรรคเพื่อไทยนะคะ
ตรงนี้เองก็ขอฝากกับพี่น้อง
ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะนะคะ เวลานี้นะคะก็แดดร่มลมตกนะคะ
คนนนทบุรีนะครับ ว่า
พี่น้องประชาชนนะคะที่
โอกาสข้างหน้าถ้าเลือกทั้งคนทั้งพรรคทุกเขต
สนับสนุนสส มาแต่ละเขตแต่ละเขต และก็ที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะคะดิฉัน
เรามีแปดเขตนะครับ ขอให้พี่น้องช่วยกันเลือกทั้งคนทั้งพรรค
ที่เดินทางมาทางเรือนะคะเห็นพิธีกรประกาศว่ามาทางเรือเนี่ยประมาณ
เพื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
ห้าหกลำนะคะเรือนะคะ
ที่พี่น้อง
ดิฉันเห็นแล้วมัน
ของเราเองยังมีความทุกข์ยาก
มันตื่นเต้นไปกับพวกเขาด้วยค่ะมี
นะครับ ตรงในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าพวกเราเองเนี่ยนะครับช่วยกันได้นะครับ
พี่น้องอีกฝากฝั่งหนึ่งมาสมทบ เนื่องจากเมื่อกี้ลงพื้นที่นะคะสัมภาษณ์
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่น้องชาวนนทบุรีนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บอกว่า
ขยับมาข้างหน้าเลย เราจะไลฟ์สดกันเดี๋ยวนี้นะครับ
พรรคเพื่อไทยจะได้การตอบรับจากจังหวัดนนทบุรีมากเลยค่ะ
ขยับกันมาเต็มด้านหน้าเลยครับ
แล้วถามดิฉันถามพวกเขาว่า
เดี๋ยวจะมาพบนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
จะแลนสไลด์ไหมพวกเขาบอกว่านนทบุรีครั้งนี้แลนสไลด์แน่นอนเพราะชอบนโยบาย
คุณแพทองธารชินวัตร ขอเสียงหน่อย
ร้อยบาทแล้วก็ เงินปริญญาตรีสองหมื่นห้าด้วยนะคะดิฉันก็จะเชิญอันนี้ค่ะ ให้เห็นด้วยตาด้วยนะคะและบนเวทีกำลังจะมีการเปิดปราศัยนะคะโดยที่หัวหน้าพรรคนะคะคุณหมอชลน่านมาถึงแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องชาวนนทบุรีที่รักเคารพทุกท่านครับขอเสียงหน่อยครับ
ค่ะ คุณปอยธีรดาก็มาถึงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะที่ซ้อมก่อนนะคะ
ค่ะ
ไหนนั่งให้เต็มหน่อยได้ไหมคะข้างหน้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมาจะได้สวยๆค่ะ
คุณอนุสรณ์
อยู่ไหนคะข้างหน้าเลยค่ะ
คุณอนุสรณ์ก็คุณตรีชดาก็เริ่มขึ้นเวทีนะคะ
เราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
ก็รายงานจาก จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เดี๋ยวเราซ้อมหนึ่งรอบนะฮะ